高さ強さではかなわなくても、俺は俺の武器で勝負する。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผ่านเข้ามาเกือบครึ่งทางแล้วสำหรับครบรอบแปดปีกลางปีนี้นะฮะหลายคนปั้นทีมกันดีหรือยังหรือหลายคน ไอ ดี แตกไปแล้ว <laughs> แต่ว่าเปิดไม่ออกนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างก็พูดคุยกันได้คอมเมนต์กันได้นะฮะแต่ว่ามันจะมีคำถามมาหนึ่งที่ยิงเข้ามาอย่างบ่อยและผมจะขอตอบให้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันและผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ มีคนถามว่าพี่จะเริ่มปั้น ไอ ดี ตอนนี้เนี่ยทันไหม ทันครับ ทันครับ แต่คุณต้องโฟกัสไปที่ทีมต่างชาตินะฮะ คุยต่อเนื่องก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะไปคุยเรื่องอกิจกรรมตู้ใหม่ๆข่าวตู้ใหม่ๆ ก็จะได้รู้ไงว่าเออทำไมผมถึงแนะนำทีมต่างชาติ อย่างที่เรารู้นะฮะว่าตอนนี้ทีมญี่ปุ่นนะฮะแบบจัดเต็มกันมากเลยช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ว่าตู้ญี่ปุ่นที่เป็นไฮไลท์อย่างตู้ซูเปอร์สตาร์นะฮะกำลังจะออกไปในอีกสามชั่วโมงข้างหน้านะฮะ เพราะฉะนั้นครับถ้าไม่มีลูกพี่นำนะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วไม่มี น้องอ้อยหรือว่าจีโตนำเนี่ยมันก็อาจจะตะขิดตะขวงใจสักหน่อย เพราะฉะนั้นครับหากเริ่มเล่นตอนนี้นะครับให้เน้นไปที่ตัวต่างชาติครับที่มีแกนนำอย่างพี่โปและเจนดิเล่สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เลย แน่นอนว่าเมื่อคุณไม่ได้เล่นทีมญี่ปุ่นนะครับและไม่ได้เปิดตัวซูเปอร์สตาร์นะฮะ ไม่ได้เปิดตัวซูเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเปิดตู้ญี่ปุ่นอย่าง Super Dream Fest หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ตัวเดียวที่คุ้มค่าฮะควรหามาใช้ก็คือมัตสึยาม่าครับมาลด auto ตัดบอลครับอันนี้เปิดได้นะหก step พอที่เหลือไม่ต้องเปิดนะหากใครเล่นทีมต่างชาติครับ ก็เน้นไปที่ตู้นี้เลยตู้นี้เลย ตัวอย่างของผมก็ ประมาณนี้แล้วกันแต่ผมมีน้องอ้อยนะ ตั้งทีมแบบนี้ไว้ก่อน ใครเพิ่งเริ่มเล่นนะอันนี้ผมแนะนำทีมต่างชาตินะฮะ ตั้งทีมแบบนี้ไว้ก่อน มา ต่อเนื่องครับ ปั้นทันแน่นอนแต่ต้องปั้นทีมต่างชาติแล้วมันจะมีอะไรมาบ้างนะฮะสำหรับทีมต่างชาติครับสำหรับวันนี้นะครับตู้แรกที่กำลังจะเข้ามาอาจจะดูกิ๊กก๊อกสักหน่อยนะ แต่ก็ถือว่ามาแหละ <laughs> มาแหละ ก็คือตู้นี้นะ Brian Brian ครับฟอร์วันที่สิบห้านะเป็นตู้ Mini Dream Collection นะครับซึ่งเอาจริงๆตู้นี้จะเรียกว่าเป็นตู้ต่างชาติมันก็ไม่ถูก ต้องเรียกว่าเป็นตู้เก่าเอามาขายใหม่วันที่สิบห้านะจะมาวันนี้ โปรแกรม gacha นะตู้วันนี้วันที่สิบห้าไม่ work ไม่ดีอย่ากดข้ามเลย ข้ามเลยนะฮะข้ามเลย สิ่งสำคัญของ gacha ต่อจากนี้คือวันที่สิบเจ็ดครับวันที่สิบเจ็ดครับจะมีตู้เข้ามาใหม่หลายคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือคาว กับเชสเตอร์นะฮะ นี่นะ คาวกับเชสเตอร์นะครับจะมาในวันที่สิบเจ็ดครับสานต่อทีมต่างชาตินะ สองตัวนี้โหดนะอาจจะไม่ได้โหดเวอร์เนาะแต่ก็อยู่ในระดับโอเคครับมี buff ที่ดีครับ คาวกับเชสเตอร์ครับ แล้วต่อจากนั้นล่ะต่อจากนั้นก็ตามตารางนี้เลยนะฮะผมแคปตารางมาจากทางเทเลแกรมให้เรียบร้อยแล้ว วันที่สิบเก้าครับตู้ถัดไปก็คือตู้นี้ครับแป๊บหนึ่งผิดอัน อ่ะนี่ วันที่สิบเก้าครับตู้ซึบาสะจะมาครับซึบาสะ ยู เอ ดี เอฟ เราเคยวิเคราะห์กันไปแล้วไอ้ตัวสีเขียวไอ้ตัวเวอร์ยูทอ่ะมันลงได้ทั้งต่างชาติ และลงได้ทั้งญี่ปุ่นนะลงได้หมดครับได้หมดเลยวันที่สิบเก้านะครับตู้ซึบาสะจะมาครับ แล้วก็วันที่ เอ้ยมันจะมีอัปเดต ในเรื่อง เน็กดีนด้วยนะ วันที่ยี่สิบนะครับ เอส ดี เอฟ เยอรมันนะ น่าจะเป็นชไนเดอร์กับ muller นะฮะมาวันที่ยี่สิบครับสิบเจ็ดนะครับคาวเชสเตอร์วันที่ยี่สิบน่าจะเป็น muller แล้วก็ชไนเดอร์ครับ นอกจากนั้นครับวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้น่าสนใจนะฮะ ตู้ return เยอรมันครับซึ่งมันเป็นตู้ที่โคตร limited เลยครับแล้วอือหือ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะมันน่าสนใจตรงนี้ว่าเมื่อสมัยก่อนที่ผมเล่นเนี่ย ผมยังจำได้เลยโอ้โหเติมตังกดไอ้ตู้บ้านเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะฮะ มันจะมีเพียบไปนะมันเป็นตู้เก่าๆครับตู้เยอรมันเก่าๆนะครับซึ่งตัวพวกนี้จะเป็นตัวเวอร์ยูทเนาะเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นเวอร์ชันเวอร์ยูทเป็นหลัก จะมาให้กดกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแน่นอนครับมีการปรับความสามารถนะฮะ <coughs> ต้องรอดูกันได้นะครับ <coughs> ต้องรอดูกันได้จริง ไอ เอส ดี เอฟ อาจจะไม่ใช่ muller ก็ได้ อาจจะเป็นตัวอื่น ต้องรอดูว่าตัวไหนจะมาตัวไหนจะโหดนะครับเก่าแล้วเนี่ยโอ้โหหกเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยห้าหกปีที่แล้วเนี่ยเก่ามากเก่ามาก และสารต่อนะครับทีมต่างชาตินะครับ วันที่ยี่สิบหกครับ เอส ดี เอฟ บราซิลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เอส ดี เอฟ เยอรมันมาก่อนนะครับ วันที่ยี่สิบแต่ยังไม่มี spoil ข่าวว่าตัวไหนจะมา แต่ว่าไอ้วันที่ยี่สิบหกเนี่ย บราซิล เอส ดี เอฟ บราซิลแซมบ้าสไตล์ comeback นะครับซึ่ง ตัวนี้มีบอกแล้วว่าเป็นซาลินัส กับ นี่นะซาลินัสกับนาโตเลฟ่านะสีฟ้าทั้งคู่ และตัวข้างตู้ก็คือเคียวงะคูจิโร่นะฮะที่หลายคนรอคอยรวมถึงมาโมรุอิซาวะที่หลายคนรอคอยเช่นเดียวกันทำไมถึงรอคอยอิซาวะเพราะว่าเอ่อเมื่อซึบาสะเนี่ยบางคนโยกไปใช้ตัวสีเขียวเพราะมันทำเกมเก่งเนาะ อิซาวะก็เป็นตัวปล่อยโล่สิบเนี่ย เอามาปล่อยโล่แทนซึบาสะ สองตัวนี้นะครับมาวันที่ยี่สิบหกครับ เป็นเวอร์ยูทนะและต่างชาติลาตินน่าจะมีการ buff ลาตินขึ้นมา ต่อเนื่อง ซีซั่นสามจะเริ่มขึ้นอย่างที่ผมบอกนะว่าซีซั่นมันมีสามซีซั่นครับ ซีซั่นสามจะเริ่มขึ้นก็จะมี ยังไม่ confirm นะถ้าจะมีซูเปอร์สตาร์มาอีก แล้วก็ในซีซั่นสามก็จะโฟกัส ไปที่ตัวละคร ลาตินครับน่าจะลาตินนะเพราะว่าน่าจะเปิดหัวด้วยลาตินวันที่สามสิบ แล้วก็จะมีตู้วันที่หนึ่งตู้แถมมาอีกนิดหน่อยส่วนอื่นๆนะฮะ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ยังไม่มี confirm นะตอนนี้นะครับจะเน้นไปที่ต่างชาติแน่นอนครับ ยังไม่ confirm นะครับว่าตู้ เอส เอส จะมาเมื่อไหร่ หรือว่า เอส ดี เอฟ ตอนปลายเดือน จะมาเมื่อไหร่ แต่ว่า จะมีตู้ออกมา หลังซีซั่นสองก็คือมีสตาร์ทซีซั่นสามแน่นอนไม่ได้มีแค่สองซีซั่นนะครับมีสามซีซั่นก็จะหกอาทิตย์นั่นเอง ซีซั่นหนึ่งมันสองอาทิตย์เนาะอย่างซีซั่นแรกมันญี่ปุ่นเนี่ยสองอาทิตย์แรกเห็นไหมตัวญี่ปุ่นออกเพียบเลย พอสองอาทิตย์ที่อาทิตย์ที่สามถึงสี่เนี่ยจะเป็น ยุโรปแล้วแล้วก็จะเริ่มมีลาตินมาในช่วงปลายเดือนครับตอนจะสู่ซีซั่นสามเนาะตอนจะเข้าสู่ซีซั่นสามเนี่ยจะมีลาตินเข้ามาแล้ว ฉะนั้นครับทีมลาตินทีมยุโรปนะฮะหรือใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ และเก็บญี่ปุ่นไม่ทันนะครับลองคิดต่างสักนิดนึงนะฮะไม่ต้องเก็บญี่ปุ่นก็ได้ข้ามไปเล่นแก๊งหัวเหลืองกันดีกว่าผมก็ทำไว้หนึ่ง ไอ ดี เหมือนกัน สำหรับแก๊งหัวเหลืองแก๊งหัวทองนะฮะ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะข่าวสารมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมอัปเดตเข้ามา ไว้เจอกันครับ